สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำอนิเมะซึ่งอนิเมะที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือเรื่อง Kuma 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 Bear นะครับโดยเรื่องย่อของเขาเนี่ยมีอยู่ว่า เด็กสาวยูนะนะครับในวัย สิบห้า ปี ผู้ที่มีความพร้อมทุกอย่างเนี่ยได้เกิดความเบื่อหน่ายต่อโลก วันหนึ่งเธอได้เล่นเกมและได้ตอบคำถามกับ เอ็น พี ซี คนหนึ่ง จึงทำให้เธอเนี่ยถูกส่งไปต่างโลกพร้อมกับชุดที่มีความสามารถต่างๆ โดยสิ่งที่น่าสนใจและผมอยากจะเอามาแนะนำเนี่ยก็คือ เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยดำเนินเรื่องไปด้วยตัวละครยูนะเป็นหลักนะครับ อีกทั้งการเดินเรื่องเนี่ยยังเดินเรื่องเป็นเส้นตรงทำให้ดูแล้วเข้าใจง่ายครับไม่ซับซ้อน เนื้อเรื่องเนี่ยออกไปทางต่างโลกที่มีความเป็น Slice of Life ถึงแม้ว่าจะมีฉากต่อสู้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความตึงเครียดหรือซีเรียสเท่าไหร่ ถัดมาคือภาพที่มีสีสันสดใส และมี setting ต่างโลกที่ดูมีความเป็นยุคกลางผสมแฟนตาซี ต่างจากเรื่องอื่นที่จะเน้นความเป็นยุคกลางแบบ real ๆมากกว่า ชุดของตัวละครยูนะ แน่นอนครับว่าใครเห็นแล้วก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์แน่นอนครับผม สะท้อนถึงความเป็นธีมของเรื่องที่เน้นความเป็นหมีหรือความเป็นคุมะสูงเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ครับก็คือเสียงพากย์ของตัวละครยูนะ
私の名前はユナ。それで、村ってどこ？
ผมมองว่าเสียงพากย์ของตัวละครยูนะเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่ง ซึ่งเหมาะกับตัวละครยูนะที่พยายามจะ keep look ตัวเองให้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ อีกทั้งยังทำให้เราเนี่ยแยกเสียงของยูนะกับตัวละครอื่นๆ ที่เป็นเด็กได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับการแนะนำอนิเมะเรื่องคุมะ คุมะ คุมะ แบร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับการแนะนำอนิเมะครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดถูกใจหรือกดติดตามได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ